สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึง scenario นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะกับตัว Bitcoin ในช่วงตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงปลายปีนะครับว่าในเคสที่เป็น bull หรือว่าวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยจะมีภาพและหน้าตาเป็นยังไงนะครับ และก็ในเคสที่เป็น bear นะย่อตัวลงไปนั้นเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วอะไรจะเป็นปัจจัยนะให้จะเกิดทั้ง bull และ bear เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ลองมาดูข้อมูลกันหน่อยนะ เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ภาพรวมนะของตลาดคริปโตก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นที่แชร์หน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ ตัว Bitcoin นั้นเนี่ยราคาก็ไปแตะที่ระดับประมาณสัก 68,100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มี Bitcoin หรือว่าเอาคอยตัวไหนนะครับวิ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะมีตัว Dogecoin นะครับที่พุ่งขึ้นมานะประมาณ 8 เกือบ 8% ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่พุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ติดอันดับ 1 ใน 10 นะที่มีมูลค่าตลาดเยอะที่สุดนะ ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยวิ่งขึ้นนะประมาณสัก 30% เลยทีเดียวนะสำหรับตัว Dogecoin นะครับ โอเคมาดูนะตัว Bitcoin กันบ้างนะในกรณีนะที่เป็น ขาขึ้นนะหรือว่าเป็น bull นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็น bull นั้นเนี่ย ซึ่งถ้าจะพิจารณานะครับในวัฏจักรนะของตัว Bitcoin หรือว่า cycle ของ Bitcoin นั้นเนี่ยก็เรียกว่า ในอดีตที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาปีที่เป็นปีที่ Bitcoin halving นะแล้วก็ปีที่เป็นปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยในปีแบบนี้นะในอดีตที่ผ่านมาถ้าเราเทียบปี 2024 ปี 2020 แล้วก็ปี 2016 นั้นเนี่ยจะเป็นปีที่ Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัวข้อมูล year to date ROI นะผลตอบแทนของตัว Bitcoin ตั้งแต่ต้นปีนะจนถึงช่วงปลายปีนะ เส้นสีส้มนั้นเนี่ยก็คือ ตัว cycle นี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่าถ้าเทียบกับ cycle ในปี 2016 และปี 2020 นั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปตาม cycle แบบนี้นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่า Bitcoin เป็น bull นะยังสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงปลายปีเลยทีเดียวนะครับในช่วงปี 2016 นั้นเนี่ย ราคาตัว Bitcoin ทำราคาได้ ขึ้นไปประมาณสัก 2.2 เท่านะของช่วงราคาต้นปีนะครับแล้วก็ในช่วงปี 2020 นั้นเนี่ย Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะขึ้นไปได้ประมาณสัก 4 เท่านะครับของราคาช่วงต้นปีนะครับในปี 2024 นี้นั้นเนี่ยถ้าทำซ้ำนะอย่างน้อยทำซ้ำปี 2016 นะครับขึ้นไปได้ประมาณสัก 2.2 เท่าจากช่วงราคาต้นปีนะครับซึ่ง ในช่วงต้นปีนั้นเนี่ย Bitcoin อยู่ที่ระดับประมาณสัก 40,000 นะดังนั้นถ้าเกิด ทำซ้ำนะเหมือนกับในปี 2016 ที่ขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีประมาณสัก 2.2 เท่าเนี่ยราคาของตัว Bitcoin จะไปแตะที่เลข 6 หลักก็เป็นได้นะในช่วงปลายปีนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดู ราคา Bitcoin ตอนนี้นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ เบรกนะครับทะลุนะครับเส้นแนวต้านสีเหลืองตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดวัดอีกแนวต้านหนึ่งนะที่ไส้เทียนข้างบนตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะปริ่มๆอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้อย่างชัดเจนนะแต่ถ้าเทียบนะกับในช่วงปี 2019 นะครับจะสังเกตเห็นว่าในช่วงปี 2019 ที่เป็นปีที่ fed มีการ ค้างดอกเบี้ยแล้วก็ลดดอกเบี้ยด้วยเหมือนกันนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะ structure ของตัว Bitcoin นะครับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงนะทำ higher low นะครับแล้วก็ถ้าเกิดวัดจากจุด high ล่าสุดนะครับ จากจุด high ที่ทำไว้ตอนนั้นนะจนมาถึงจุดที่สามารถทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะถ้าไม่นับโควิดช่วงนี้ ก็ใช้เวลาประมาณสัก 30 สัปดาห์นะครับหรือประมาณ 210 วันนะ ซึ่งก็ใกล้เคียงนะกับช่วง cycle นี้เหมือนกันนะที่ ตอนนี้เนี่ยทำถ้านับตั้งแต่จุดสูงสุดที่ทำไว้ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี 2024 เนี่ยจนถึงตอนนี้ก็อยู่ที่ 31 สัปดาห์แล้วใกล้เคียงนะกับช่วงนี้หรือประมาณสัก 217 วันนะครับ นั่นก็คือถ้าเรามองนะตาม cycle แล้วเนี่ยจะมองว่า Bitcoin ก็น่าจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับในช่วงปลายปีนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดดูข้อมูล year to date ROI นะหรือแม้แต่ถ้าเกิดเราดูข้อมูลวัดนะ ROI จากจุดต่ำสุดที่เคยทำไว้ นะของตัว Bitcoin นะครับในช่วง cycle ปัจจุบันนี้นะก็คือใช้ช่วงเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ คล้ายๆนะกับช่วง2 cycle ที่ผ่านมานะ นั่นก็คือในมุมมองที่เป็น bull case นะ เป็นการวิ่งขึ้นนะทีนี้ลองมาดูถ้าเป็น bear case ล่ะหรือว่า Bitcoin มีโอกาสจะย่อตัวต่ำลงในช่วงต้นปีนะครับอันนี้มองเมื่อกี้เรามองในมุมที่เป็น cycle นะวัฏจักรของตัว Bitcoin แต่ถ้าเกิดเรามองในแง่ของเรื่องของ macro economic เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงที่ fed นั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงปี 2019 นะถ้าเปรียบเทียบนะครับ จะสังเกตว่าในช่วงที่ผมชี้ลูกศรตรงนี้เนี่ยคือช่วงที่ fed มีการลดดอกเบี้ยครั้งแรก แล้วนะเนี่ยราคา Bitcoin มีการย่อตัวนะมีการวิ่งขึ้นไปนะ ทะลุที่แนวต้านข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งตอนนั้น fed มีการ ลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะแล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก2สัปดาห์เราเห็น Bitcoin วิ่งขึ้นไปนะครับ และหลังจากนั้นประมาณสัก หลังจาก fed ลดดอกเบี้ยครั้งแรกประมาณสัก2เกือบจะ2เดือนนั้นเนี่ยเราเห็นราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวนะต่ำลงมานะ แตะนะครับที่เส้น 20 weekly moving average นะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็มีแท่งสีเขียววิ่งขึ้นไปตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ก็เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักเกือบ2เดือนนะหลังจาก fed มีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะดังนั้นตรงนี้ถ้าทำซ้ำนั้นเนี่ยถ้าทำซ้ำแบบนี้นะเนี่ย เราอาจจะเห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยหลังจากนี้หลังจาก fed มีการลดดอกเบี้ย 2 เดือนหลังจาก fed มีการลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะที่ราคาตัว Bitcoin เนี่ย อาจจะมีภาพนะคล้ายๆนะกับในช่วง นี้นะที่ มีการย่อตัวนะต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับและในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยเราเห็นตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาที่เส้นสีขาวเลยนะที่เส้น 100 weekly moving average นะครับ ซึ่งจุดตัดนั้นเนี่ยก็เกิดขึ้น ตรงนี้นะ ในช่วงนี้นะก็คือจุดตัดนะก็คือประมาณสัก2 เดือนนะครับก่อนที่ ประมาณ 2-3 เดือนนะหลังจาก fed มีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนะครับตอนนี้ผมลองลากนะจุดตัดตรงนี้นะเส้นสีขาวเนี่ยก็คือ เส้น 100 weekly moving average นะแล้วก็ผมเอาจุดตัดตรงนี้เนี่ย มาดูกันนะเนี่ยก็คือจะไปตกที่ประมาณสักช่วง เดือนธันวาคมนะ ถ้าทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรียกได้ว่าเป็น soft landing ได้นะก็คือมาแตะนะที่เส้น100 weekly moving average นะครับ แต่ hard landing นั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะในช่วงโควิดนะก็คือย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 100 weekly moving average เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ต้องมาลุ้นกันนะว่าครั้งนี้จะทำซ้ำหรือเปล่านะกับในช่วง ปี 2019 นะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้ามองได้ 2 มุมนะ ถ้า bull นะเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าเป็น cycle นะวัฏจักรของตัว Bitcoin แต่ว่าถ้า bear นั้นเนี่ยก็จะมองในแง่ของวัฏจักรในแง่ของ macro economic นะครับที่มี impact นะกับ ตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูข้อมูลนะตัว Bitcoin Dominance นะครับ หรือว่าสัดส่วนมูลค่าการครองตลาดของตัว Bitcoin เทียบกับตัว Altcoin แล้วก็ตัว Stablecoin นะครับถ้าเทียบปี 2024 นะก็คือเส้นสีส้มนะครับกับในปี 2020 แล้วก็ปี 2016 นั้นเนี่ย เราสังเกตเห็นว่าตัว Bitcoin Dominance ในปี 2024 ในช่วง cycle นี้นั้นเนี่ยเคลื่อนตัวนะเป็นทิศทางที่แตกต่างนะกับ2 cycle ที่ผ่านมานะจะสังเกตว่าในช่วงปี 2016 นะกับปี 2020 นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีการทำ QE นะเป็นช่วงที่เรียกว่า มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างเยอะนะช่วงนั้น เราจะสังเกตเห็นว่า Bitcoin Dominance นั้นเนี่ย ย่อตัวนะต่ำลงมาจนถึงประมาณช่วง quarter ที่ 3 ของปีนะครับก่อนที่จะ วิ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งณจุดนี้ที่ในปี 2024 ที่อยู่ตอนนี้นั้นเนี่ย ในช่วงปี 2016 แล้วก็ปี 2020 นั้นเนี่ยตอนนั้น Bitcoin Dominance ต่ำนะกว่าช่วงต้นปีอยู่ประมาณสักเกือบประมาณสัก 10%นะแต่ตอนปี 2024 นี้นั้นเนี่ยเป็นปีที่ fed ไม่ได้มีการเสริมสภาพคล่องเข้ามาในระบบนะแล้วก็เป็น QT นะดึงสภาพคล่องออกจากระบบนะเราสังเกตว่า dominance ของตัว Bitcoin เนี่ยยังไม่เคยย่อตัวต่ำลงมานะ กว่าช่วงต้นปีเลยนะก็แสดงให้เห็นนะว่าโดยสภาพแบบนี้เนี่ย Bitcoin นั้นเนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มนะที่จะ มีตัวสัดส่วนการครองตลาดที่ดีกว่าตัวเอาคอยนะไม่ได้หมายความว่าราคา Bitcoin จะวิ่งขึ้นนะครับหรือวิ่งลงนะแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งขึ้นนั้นเนี่ย แล้ว Bitcoin Dominance วิ่งขึ้นไปแบบนี้ก็จะมีการอัตราการวิ่งขึ้นที่อัตราเร่งที่มากนะกว่าตัว altcoin นะครับหรือถ้าเป็นช่วงขาลงนะ Bitcoin ก็ altcoin เนี่ยก็จะมีอัตราเร่งร่วงลงแรงนะกว่าตัว Bitcoin เราถึงเห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะตัว Bitcoin Dominance ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก 58.88 นะไปแตะที่ระดับ 59 อยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะสังเกตเห็นเลยนะตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย Bitcoin Dominance พุ่งขึ้นตลอดนะ แล้วก็ถ้าผมจะดูแบบ เทรนนะครับที่เป็น Heikin Ashi นะครับ แล้วก็ดูใน time frame ที่เป็นเดือน สังเกตว่าเทรนนะของตัว Bitcoin Dominance เนี่ยวิ่งขึ้นตลอดเลยนะ ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งนะว่า ในเรื่องของ นโยบายทางการเงินนะครับของ fed ที่ทำ QT ในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี ผลนะครับกระทบนะมากกว่าในเรื่องของ cycle นะครับหรือว่าวัฏจักร Bitcoin ที่ทำซ้ำนะครับเหมือนกันในปี 2016 แล้วก็ปี 2020 โอเคนั่นคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับสำหรับตัวแนวโน้มของตัว Bitcoin ทั้งเคสที่เป็น bull และเป็น bear นะยังไงก็ต้อง จับตาดูกันต่อไปนะครับก็สามารถที่จะเป็นไปได้ทั้งสองหน้านะเพราะว่า ในปีนี้ก็มีอีเวนท์ที่สำคัญนะที่ต้องจับตามองนะวันที่ 1 พฤศจิกายนนะมีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานนะของทางสหรัฐอเมริกานะวันที่ 5 เลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะวันที่ 7 นะมีการประชุมของ fed นะครับ ตลอดทั้งเดือนนี้จนถึงพฤศจิกายนนั้นเนี่ยเรียกว่า มีแต่อีเวนต์ใหญ่ๆเลยทั้งนั้นนะที่จะมีผลกระทบและก็กับทิศทางของตัว Bitcoin ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงฝากติดตาม blog post ตรงนี้ด้วยนะก็จะโพสต์ข่าวสารต่างๆนะในแวดวงคริปโตนะแล้วก็ macroeconomic ให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้เข้ามาอ่านกันเป็นประจำนะสามารถที่จะกดลิงก์ติดตาม ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ